Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
โรงเรียนบ้านวาปี เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ตั้งอยู่ที่บ้านวาปี หมู่สี่ ตำบลพันดอน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษา ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน ดังนี้ นายทองสุข พรมออส ตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ นางฉันทนาทองไวย ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นางสาวนงครักษ์จรูนวัน ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นายสุริยามูลตรี ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นางสาวกาญจนาถาวงกลาง ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นางวันเพ็ญเทพนคร ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นางวราพรนันทรักษ์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นางประกายสุรมันคา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นางวันวิภาจันศรี ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นางสาวกุลสุดาวิบูลศิลป์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ อัญชุรีนาคเสน ตำแหน่งครู นางนันทวรรณปัฏฐาวโร ตำแหน่งครูผู้ช่วย นาย Ittipol Somphong ตำแหน่งครูผู้ช่วย นางพันนวดีบริสุทธิ์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย นายสกันคำเสมอ ตำแหน่งช่างไฟฟ้าระดับช สี่ นางสาวชุติมาทองจันทร์ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ โรงเรียนบ้านวาปี มีการจัดทำแผนกลยุทธ์ สี่ ปี และแผนปฏิบัติราชการประจำปี โดยกำหนด วิสัยทัศน์ พันธกิจ และนโยบายที่สอดคล้องกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง และกระทรวงศึกษาธิการ โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายร่วมจัดทำแผน ผลงานดีเด่น ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันภาพยนตร์สั้นระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง การแข่งขันภาพยนตร์สั้นของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี ได้รับคัดเลือกจากสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามรายการข่าวนอกลู่ให้ออกอากาศในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในหัวข้อ การวาดภาพระบายสีผนังอาคารเรียน กิจกรรมการจัดการเรียนการสอน Active Learning
ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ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 
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้จะมาแนะนำสื่อการบวกอีกหนึ่งสื่อนะคะ ที่เด็กๆน่าจะชอบนะคะในการบวกนะคะ ตัวนี้จะเป็นผลลัพธ์ไม่เกินสิบเหมือนเดิมนะคะเรามาดูกันเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นวงล้อนะคะ วงล้อสำหรับเด็กๆเลือกโจทย์ด้วยตัวเอง เด็กๆจะหมุนวงล้อเพื่อนำลูกปิงปองไปใส่ในแต่ละช่องนะคะ จะมีช่องโจทย์ตัวตั้งอ่าตรงนี้จะเป็นตัวบวกนะคะ ตัวบวก เด็กๆจะหมุนแบบนี้นะคะ หมุนหนึ่งรอบอ่ารอบนี้ตรงกับเลขสามเด็กๆก็จะนำลูกปิงปองหนึ่ง สามลูกนะคะ มาหยอดลงในช่องบล็อก หนึ่ง สอง สาม อ่าต่อไปจุด สามบวกเท่าไหร่เอ่ย ไปดูกันเลยค่ะ สามบวกสามด้านนี้ก็ได้สามเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม เอ แล้วสามบวกสามได้เท่ากับเท่าไหร่ คำตอบจะลงไปอยู่ในกล่องด้านด้านล่างนะคะ ด้านล่างจะเป็นกล่องสามารถดึงออกมานับรวมแล้วเป็นผลลัพธ์ตอบได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เลื่อนตรงนี้ค่ะ ลูกปิงปองในช่องที่หนึ่งและช่องที่สองจะตกลงไปรวมกัน นั่นคือผลรวมของผลบวกนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะไปดูว่าคำตอบสามบวกสามเท่ากับเท่าไหร่ ตรงนี้จะสามารถดึงออกมาได้นะคะ คำตอบจะอยู่ในกล่องตรงนี้ค่ะ กล่องตรงนี้คือคำตอบนะคะ สามารถเลื่อนเก็บได้ เด็กๆสามารถเล่นได้จนกว่าจะคล่องในการบวกเลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ หัตถคณิตกับคุณครูน้อยวันนี้ เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่อง การคูณด้วยนิ้วมือค่ะ
สามสิบสองบวกสิบสองบวกห้าตอบค่ะ
สี่สิบเก้า
เซตศูนย์ยี่สิบสี่บวกห้าสิบห้าลบห้าตอบค่ะ
เจ็ดสิบสี่ครับ
บวกสี่ลบห้าตอบค่ะ
ห้าสิบสี่ครับ
Hello, P six. Welcome back to ครู Monica's class again. สวัสดีค่ะป หก ค่ะ เจอกันกับครูโมนิก้าอีกแล้วนะคะ วันนี้ภาษาอังกฤษของเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ reading comprehension
คราวนี้มาลองดูวิธีการอ่าน วัน เดือน ปี แบบไทยกันบ้างนะคะ
วันพุธขึ้นเก้าค่ำเดือนแปด
วันพุธขึ้นเก้าค่ำเดือนแปด
วันอังคารขึ้นห้าค่ำเดือนอ้าย
วันอังคารขึ้นห้าค่ำเดือนอ้าย เยี่ยมมากค่ะ
วันอังคารขึ้นเจ็ดค่ำเดือนสิบ
วันอังคารขึ้นเจ็ดค่ำเดือนสิบ
เขียนเขียนอะไร อาชีพในฝันของตัวเองใช่ไหมคะอ่าทีนี้ ครูถามว่า อาชีพในฝันของตัวเองเนี่ยเกี่ยวข้องกับการศึกษายังไง คุณครูจะสุ่มวงล้อนะคะ อ่าจะต้องดูเพื่อนแล้ว บอกอาชีพในฝันของตัวเองสองคือ เกี่ยวข้องกับการศึกษา
สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับห้องเรียนคณิตศาสตร์ กับคุณครูประกายค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มเรียนกันในเรื่องของการคิดเลขเร็วโดยใช้โปรแกรมสุ่มค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปทบทวนความรู้นะคะ ที่จะต้องได้ใช้ในการคิดเลขเร็วโดยใช้โปรแกรมสุ่มค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทบทวนกันเลยค่ะ การท่องสูตรคูณแม่หนึ่งจนถึงแม่สิบสองค่ะ ซึ่งเป็นหัวใจหลักสำคัญในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ หรือว่าการคูณการหารค่ะ